สวัสดีครับ ผมกิต จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เอ็มเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์อยู่ในช่องโทรทัศน์แห่งหนึ่ง โดยรายการที่เขาเป็นพิธีกรนั้นเป็นรายการเกี่ยวกับสารคดีชีวิตของมนุษย์ ซึ่งเอ็มจะต้องเดินทางไปถ่ายทำในสถานที่จริงด้วย และแต่ละสัปดาห์ก็จะไปเจาะหาเรื่องราวที่แตกต่างออกกันไป และประสบการณ์หลอนของเอ็มก็เกิดขึ้นตอนที่เขาไปถ่ายทำรายการที่เรือนจำแห่งหนึ่ง ในวันนั้นเอ็มและทีมงานก็ได้เดินทางไปถ่ายทำที่เรือนจำกันตั้งแต่เช้า ซึ่งมีทีมงานรวมกันทั้งหมดประมาณ7คน เมื่อเอ็มไปถึงหน้าเรือนจำเขาก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่เขาบอกไม่ถูกว่ามันคืออะไร เขารู้แค่ว่าเป็นพลังงานด้านลบที่ทำให้รู้สึกไม่ค่อยดีนักเอ็มเคยได้ยินเรื่องเล่าจากคนรู้จักมาบ้างว่า ในเรือนจำแห่งนี้จะมีพลังงานบางอย่างที่ไม่ดี ใครดวงแข็งอาจจะไม่เป็นไร แต่คนดวงไม่ดีถ้าไปที่นั่นก็จะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่เลวร้ายและเหมือนถูกโจมตี เมื่อเอ็มไปถึงหน้าเรือนจำก็มีเจ้าหน้าที่ออกมาต้อนรับและก็ได้คุยกันอยู่สักพักจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เชิญเข้าไปตรวจร่างกายก่อนจะทำการถ่ายทำในวันนั้นรายการของเอ็มมุ่งจะนำเสนอประเด็นนักโทษในเรือนจำ ในช่วงเช้าอาร์ตและทีมงานก็ได้เข้าไปถ่ายทำชีวิตนักโทษหญิงคนหนึ่ง ที่ต้องอยู่ในเรือนจำเป็นเวลากว่า10 ปี เธอได้ให้สัมภาษณ์ว่า ชีวิตในเรือนจำนั้นเหมือนกับตกนรกและมันก็เลวร้ายกว่าที่เธอคิดมากๆใครที่กำลังคิดที่จะทำผิดนั้นก็ให้รีบหยุดความคิดนั้นเพราะมันไม่คุ้มเลยที่จะต้องเอาชีวิตมาอยู่ในเรือนจำในขณะสัมภาษณ์อยู่นั้นเอ็มก็รู้สึกไม่ค่อยดีอย่างบอกไม่ถูกเขารับรู้ถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่ดีนัก เอ็มจึงพยายามรีบถ่ายให้เสร็จไวๆแต่ทุกครั้งที่เริ่มถ่าย มักจะมีอะไรขัดข้องอยู่ตลอดบางครั้งทีมงานก็บอกให้นักโทษขยับออกไป เพราะยืนบังกล้องแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีใครมายืนบังเลย เหตุการณ์แปลกๆได้เกิดขึ้นอยู่หลายครั้งจึงทำให้การถ่ายทำนั้นไม่เสร็จสักที เอ็มจึงบอกให้ทีมงานตั้งใจถ่ายและให้โฟกัสเพียงแค่กล้องอย่างเดียว ไม่ต้องมองคนอื่น เมื่อช่างกล้องโฟกัสที่กล้องแต่เพียงอย่างเดียวเขาก็เห็นว่าไม่มีอะไรผิดปกติจึงเริ่มถ่ายทำกันต่อ และมีจังหวะหนึ่งที่ช่างกล้องเงยหน้าขึ้นไปมองเอ็มที่กำลังพูดดำเนินรายการอยู่เขาก็ได้เห็นนักโทษคนหนึ่งเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่มายืนบังหน้าเซตช่างกล้องพยายามจะส่งสัญญาณให้เขาหลบแต่พอตั้งสติได้ช่างกล้องก็มองกลับมาที่จอมอนิเตอร์เขาก็ต้องตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเอ็มที่กำลังพูดดำเนินรายการอยู่นั้นก็เห็นสีหน้าไม่ค่อยดีของช่างกล้องเอ็มจึงหยุดพูดแล้วถามช่างกล้องว่าเกิดอะไรขึ้นทีมงานทุกคนจึงหยุดชะงักแล้วมองไปที่ช่างกล้องในตอนนั้นยังเป็นเวลากลางวันแสกๆแต่เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นช่างกล้องได้เล่าให้ฟังว่าในขณะที่ถ่ายทำรายการอยู่นั้นเขาเห็นนักโทษชายมายืนบังข้างหน้าพิธีกร และก็เห็นอยู่หลายครั้งมากพอเขาบอกให้ออกไป นักโทษชายคนนั้นก็ไม่ยอมเดินออกไป แต่เมื่อมาดูในจอมอนิเตอร์ก็ไม่เห็นมีใครมายืนบังเลยเขาจึงขนลุกและทำอะไรไม่ถูกเอ็มจึงเชื่อว่า สิ่งที่ช่างกล้องเห็นนั้นต้องไม่ใช่คนแน่ๆหลังจากนั้นเอ็มจึงตัดสินใจถ่ายทำแค่บรรยากาศต่างๆแต่บทพูดนั้นเอ็มตัดสินใจจะไปถ่ายในสตูดิโอตั้งแต่วันนั้นทำให้เอ็มไม่คิดจะไปเรือนจำไหนอีกเลย ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อสิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ